เริ่มต้นเนี่ยเราจากเป็นแก๊งกินด้วยกันก่อน เป็นแบบแก๊งที่ไปหาร้านอะไรกินใหม่ๆตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนที่เขามาชวนก็แบบว่าก็คิดว่าก็ลองทำดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือก่อนหน้านี้ตอนเรียนจบมาเนี่ยก็มีเคยทำงานแบบบริษัทอะไรอย่างงี้เหมือนกันทำแบงค์ทำแฟชั่นทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าลองดูก็ได้แบบอย่างน้อยๆก็อ่ะมีหุ้นใช่ไหมก็ลองหุ้นกันดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะแบบจริงจังอะไร คิดว่าก็ลองดูเป็นโอกาสที่ดีอะไรอย่างงี้
แล้วพอเราเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกันปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
โครงสร้างในการทำงานอ่ะ
ค่ะ
มันจะต้องมีการแบ่งกันอย่างชัดเจนเราเข้ามาเติมเต็มตรงไหนเพื่อให้ธุรกิจมันสามารถโตได้ค่ะ
อือฮึ คือของแนทเนี่ยแนทจบถาปัตย์มาแล้วก็ไปต่อโทด้าน business มาอยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นคนละแนวกับพี่เกดเลยคนละทางกันเลยพี่เกดเขาจะแบบในเรื่องทำอาหารเรื่องสูตรเรื่องอะไรพวกนี้ เรื่องดีไซน์ร้านเรื่องอย่างอื่นต่างๆ พวกแบบบัญชีธุรกิจ marketing อะไรอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นทางนั้นหมดเลย คือเราน่าจะเป็นแบบเป็น good combination ที่แบบมันพอดีการลงตัวพอดี แต่ว่าทำงานก็ทะเลาะกันตีกันตลอดทะเลาะกันทุกวัน
เคยโกรธกันนานๆไหมแล้วแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่อยากทำงานด้วยกันแล้ว
โอ้ตลอดค่ะทุกวันนี้ก็ยังทะเลาะกัน
โกรธกัน
แต่ต้องท่องไว้อย่างเดียวแล้วว่าเงินเงินเงิน
อยู่
อุ้ย
เงินเงินโอเคพอนึกถึงเงินก็โอเคกลับมายอมดีเพราะรู้ว่าไอ้นี่ไม่ทำส่วนของมัน
<laughs> เวลาทะเลาะกันอะอะไรคือสิ่งที่ทะเลาะกันมากที่สุด
เกดจะค่อนข้างเหมือนป๋ากว่าเหมือนแบบบางทีใช้เงินอะไรแบบไม่คิด
ไม่ค่อยคิดอะไรอย่างเงี้ย
เท่าแนทอะไรอย่างเงี้ยใช่คือบางทีมี10ก็อยากจะใช้ให้หมดไป10เลยอะไรแบบเนี้ยแต่แนทเขาอย่างที่บอก conservative มากมี10เขาใช้1 เนี่ยเป็นจุดดี
ทำไมไม่รีบขยายทำไมไม่รีบเปิดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะบอกว่าเฮ้ยแบบบางทีเราต้องดูด้วยไหมเผื่อเกิดขึ้นเหตุการณ์อะไรขึ้นมาในอนาคตหรือว่าอย่างเช่นแบบตอนนั้นที่เราเริ่มอะค่ะแล้วเราก็โตเร็วมากแล้วทีมเรายังเล็กๆอยู่เลยนะก็แบบว่าพี่เกดนะทำไม่ไหวจริงๆคือแบบแนททำอยู่คนเดียวแล้วทำร้านทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยคือโอเคแบบพี่เกดทำสูตรทำอาหารแต่ว่าแบบการก่อสร้างร้านทำร้านนู่นนี่นั่นนะก็ต้องไปเฝ้าเองทำ
ใช่
คือ
เองอะไรอย่างเงี้ยคือนะแบบมันคือหลายๆอย่างทั้งเรื่องนี้ด้วย
ก็คือจะบอกว่าเฮ้ย คุณเนี่ยคิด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 ฉันน่ะต้องไปทำต้องไปเฝ้าหยุดก่อน
ใช่แล้วเกดเจ้าโปรเจกต์เกดแบบชอบเอ้ยอันนี้อันนี้ใช่
นี่ก็จะคิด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 อันนี้ก็จะบอกไม่ไหวแล้วก็เลยมีการทะเลาะกันเกิดขึ้น
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็ด้วยแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่อยากขยายนะคะหรือว่าเราไม่ได้ช่วยกันคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบเราแข็งแรงพอหรือยังเราขยายไปแล้วแบบเฮ้ยจะมีอะไรไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนรากฐานขององค์กรเราอะต้องบอกว่าหลังบ้านเรายังไม่แข็งแต่เกดอะก็คิดแต่จะขยายอย่างรวดเร็วแล้วก็คิดแต่จะหาโปรเจกต์ใหม่